บนโซเชียลมีการแชร์ว่าผู้หญิงที่ย้อมสีผมบ่อยจะเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคมะเร็งที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับ ที่เขาแชร์กันว่าผู้หญิงที่ย้อมผมบ่อยเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนี่จริงไหมครับ
เรื่องนี้ก็มีความจริงอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้ออกมาว่ามันมีความสัมพันธ์กันจริงครับ สเปรย์ย้อมผมแล้วก็สเปรย์เขาพูดถึงว่าสเปรย์ซึ่งยืดผมอ่ะมันก็จะมีสารเคมีจำนวนมาก รวมทั้งสารเคมีซึ่งอาจจะทำให้เปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ได้ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของมะเร็งได้ครับ
ถัดจากมุมมองเรื่องมะเร็ง เภสัชกรผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางที่คณะเภสัชศาสตร์จุฬายังให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า
สมมติว่าการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติโดยเครื่องสำอางเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง เรามีความจำเป็นจะต้องใช้สารเคมีที่ออกฤทธิ์รุนแรง เพื่อให้เม็ดสีที่เราต้องการสามารถติดอยู่กับตัวเส้นผมของเราได้ สารเคมีทุกประเภทนะคะ ถ้าคุณใช้มากเกินไปมีอันตรายต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียว มันเป็นพฤติกรรมที่รวมๆกัน คุณทำลายโครงสร้าง ดังนั้นตัวสารเคมียังไงก็เป็นสารที่อันตรายอยู่แล้ว
บทวิจัยที่เขาอ้างในข้อความว่ามีการทดสอบในผู้หญิงกว่า สี่หมื่น รายนี่เป็นยังไงครับ
ในการศึกษาที่พูดถึงเนี่ยเขาก็พบว่าถ้าเป็นผู้หญิงผิวดำซึ่งมีน้องสาวหรือพี่สาวเป็นมะเร็งเต้านมก็จะเป็นมะเร็งเต้านมเยอะขึ้นประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
มันเป็นการศึกษาที่พยายามหาความเชื่อมโยงของพฤติกรรมของสาวชาวแอฟริกันอเมริกัน คนสัญชาตินี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีผมแบบหยิกลอน ก็เลยทำให้ความถี่ของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะค่อนข้างมากกว่าค่าปกติ เขาจะใช้บ่อย ก็เลยเกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัวมะเร็งเต้านมกับตัวน้ำยาหรือพฤติกรรมของเขา
อย่างไรก็ตามมีงานวิจัยอื่นที่ทดลองเหมือนกันแต่ผลต่างกัน
มีการศึกษาคล้ายๆกันแต่ในด้วยดีไซน์คนละแบบนะกลับไม่พบว่ามันมีอัตราการเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นเลยครับในการศึกษาแสนกว่าคนเนี่ยในพยาบาลสหรัฐอเมริกากลับไม่พบเลยว่ามันจะมีมะเร็งชนิดไหนรวมทั้งมะเร็งเต้านมด้วยไม่ได้มากไปกว่าคนซึ่งไม่ได้ใช้สเปรย์ไดเลย
ปัจจัยที่ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยมีหลายปัจจัย ดังนั้นการที่เราดูย้อนหลังว่าพฤติกรรมบางอย่างมีความเชื่อมโยงกับอัตราการเกิดหรือเปล่าจะค่อนข้างมีความแม่นยำต่ำเลยส่งผลกระทบให้มีหลาย paper ที่ให้ผลไม่ได้เป็นไปตามที่ paper นี้พูดก็เป็นไปได้
สารในยาย้อมผมก่อให้เกิดมะเร็งได้ยังไงล่ะครับ
สารทั้งหลายเนี่ยเวลาที่จะก่อให้เกิดมะเร็งคือมันจะต้องไปเปลี่ยนแปลงสาร ดี เอ็น เอ ซึ่งสารพันธุกรรมในร่างกายคนนะครับ
ในกลุ่มที่น่าจะใช้กันแทบทุกผลิตภัณฑ์น่าจะมีฟอร์มาลดีไฮด์ด้วย เพราะว่าช่วยให้ปฏิกิริยาเคมีทำให้เม็ดสีเนี่ยติดได้ทนนาน แล้วก็อาจจะมีกลุ่มอะโรมาติกเอมีนที่มีกลิ่นคล้ายแอมโมเนีย
แต่ทางอย.มีการควบคุมปริมาณสารในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้เหมาะสมอยู่แล้ว
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขา คิดว่าจะอนุญาตให้ใช้สารตัวไหน เช่น เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาเนี่ยเขาต้องมีข้อพิสูจน์มาแล้วว่าการทดลองนะในสัตว์ทดลองมันไม่ก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันต้องผ่านการจดแจ้งนะคะกับกระทรวงสาธารณสุขหรืออย.บ้านเราเนี่ยแหละค่ะก็เลยจะมีประกาศที่เกี่ยวข้องกับสารที่อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งประกาศในแง่ของปริมาณสูงสุดที่จะใช้วัตถุประสงค์ที่จะใช้รวมไปถึงคำเตือนที่เกี่ยวข้อง
มีคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่ต้องการย้อมผมบ้างครับ
หากเป็นการใช้ครั้งแรกอยากจะแนะนำว่าให้ทดลองใช้ในบริเวณอื่นๆปริมาณน้อยๆก่อนถ้าสมมติว่าเราเกิดการแพ้ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถหยุดแล้วก็เยียวยาได้ส่วนถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่แล้วก็ให้สังเกตเรื่องเลขจดแจ้งนิดนึงเพราะว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลคุณภาพและมาตรฐาน
เนื่องจากเราฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นสาเหตุอย่างแน่นอนหรือเปล่าเราก็ยังอนุญาตให้ใช้อยู่วันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของผู้บริโภคว่าให้ความสำคัญมันแค่ไหนนะครับแต่แน่นอนถ้าจะลดความเสี่ยงของมะเร็งการเลี่ยงก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ในกรณีนี้จริงๆแชร์ได้เพราะว่าเป็นงานวิจัยแต่ถามว่าข้อสรุปมันสามารถเป็น absolute จนกระทั่งเรากลัวจนเลิกใช้หรือเปล่าอันนี้มันมีหลายปัจจัยก็คิดว่าต้องมีคิดอยู่ในใจนิดนึงว่ามันมีหลายปัจจัยในการที่เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยจะมีความผิดปกติ
บทความนี้ก็แชร์ได้นะครับเพียงแต่ว่าผู้อ่านต้องทราบว่ามันก็มีการศึกษาอื่นเช่นกันนะครับซึ่งไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างการใช้สารพวกนี้กับมะเร็งนะครับดังนั้นการอ่านงานวิจัยอันเดียวไม่สามารถที่จะฟันธงได้หรอกว่าสารที่ได้รับนี่มันเป็นความจริงครับ
ก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอะไร อย่าลืมอ่านฉลากวิธีการใช้ และข้อควรระวังให้เข้าใจก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม